สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ <coughs> อยู่ที่ร้านส้มตำเจ๊เป็ดนะ เป็นร้านที่ผมมากินเป็นประจำนะครับ วันนี้เรามากันสองคนพี่หญิงนะครับ เราจะสั่งแค่วันนี้สั่งแค่ส้มตำไทย แล้วก็ไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดที่นี่เขาว่าอร่อย แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็เธอเอาอะไร
ตับหวาน
ตับหวานกับส้มตำอะไร
ไม่อ่ะ จะไปกินอย่างอื่น
อ่า ก็แค่นี้นะครับ เมนู สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเมนูที่นี่นะครับ เขาจะมีอะไรบ้าง สักครู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูร้านส้มตำเจ๊เป็ดนะครับ ก็มีตำปูตำไทยปูตำปูปลาร้าตำหอยดองตำกั้งตำกุ้งแห้งตำหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็มีขนมจีน ข้าวเหนียวนะครับ มีตับหวานมีซุปหน่อไม้ เมนูตามนี้เลยนะครับ แอบมาดูเจ๊เป็ดก็กำลังตำนะครับ ที่ร้านเจ๊เป็ดก็จะลงมือเองนะครับ เป็นคนตำส้มตำด้วยตัวเอง นี่นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูหน้าร้าน <coughs> นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์มาสด้าจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็ทางที่จะไปตรงนี้ก็จะอยู่ที่ตรงไปก็จะเป็นอำเภอแหลมสิงห์นะครับ ไปจังหวัดตราดแล้วก็ไปจันทบุรีนะครับ ในตัวเมืองขวามือไปจันทบุรีก็คือไปโรบินสันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ที่มาที่ผมแล้วก็คือไก่นะ ไปดูกันครับ ไก่ย่าง เอ้ย ไก่ทอด น่ากินมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มสองอย่าง มีข้าวเหนียวนะครับที่มาแล้ว อืม มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตำไทย สีสันน่ากินมาก ผมจะลองชิมดู นี่นะครับ อืม อร่อยมาก
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
นะครับ ดูพี่หญิงบ้าง
อืม
ไหนกินดูสิเป็นไงบ้าง
อร่อย
ชิม นะ เป็นไง
อร่อย
วันนี้เรามากินกันสองคน ขนมจีน เป็นไงบ้างเธอ
อร่อย
รอตับหวานสักครู่ มาแล้วนะครับตับหวานเดี๋ยวให้ดู เงย เธอ
อืม
กินตับหวานนะ รสชาติเป็นไงบ้างชิมไหม
ก็ต้องอร่อย
ตะเกีย <coughs> ตะเกียลืมถ่ายตอนเธอกินอ่ะ
อืม
เอาใหม่ให้เธออธิบายรสชาติใหม่
ตับตับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยนัว
คือที่อธิบายไว้ตะกี้อ่ะไม่ได้ถ่าย เพราะนั้นเธอต้อง
จะ จะบอกว่ามันอร่อยมากเพราะเป็นคนไม่กินตับ
อ่า
แต่มาทีไรต้องสั่งตับทุกครั้ง
อ๋อโอเคนี่นะครับของผมบ้าง ตามด้วยขนมจีน อืม โอเคนะครับ นะครับฝากไว้เลยสำหรับร้าน ส้มตำเจ๊เป็ด อืม
นี่ก็มีเบอร์โทรด้วย
ส้มตำเจ๊เป็ด บรรยากาศอย่างนี้